สวัสดีครับ ผมนาย payup banang นะครับ ตำแหน่งครูกศนตำบลมะขามนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์กศนตำบลมะขามนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเข้าไปที่ Google นะครับ ครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่ากศนตำบลมะขามนะครับ เมื่อเรา พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราคลิกคำว่าค้นหา แล้วเราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนหน้าจอ นะครับ แล้วเราก็จะเจอคำว่ากศนตำบลมะขามนะครับ นี่ครับ อ่า นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็เจอกับอ่า โครงสร้างของเว็บไซต์กศนตำบลมะขามนะครับ ก็จะมี รายละเอียดต่างๆนะครับ ทางด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของกศนตำบลมะขามนะครับ ภารกิจงานต่างๆของกศนอำเภอมะขาม แล้วก็ เว็บไซต์ของกศนอำเภอมะขามนะครับ แล้วก็ห้องสมุดประชาชนอำเภอมะขามนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานกศนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น แถบเมนูต่างๆ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดล แล้วก็ หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่ง หนึ่งกศนจันทร์หนึ่งตำบลหนึ่งอาชีพนะครับ แล้วก็ โอ โอ ซี ซี ของเรา นะครับ ของกศนตำบลนะครับ แล้วก็เป็น รายละเอียดต่างๆนะครับ การเปิดรับสมัครนักศึกษานะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code มีลิงก์ ให้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี ข่าวกิจกรรมเด่นๆ คลิปวิดีโอนะครับ ที่เราจัดทำไปนะครับ จะเอามาลงไว้ในกศนตำบลมะขามนะครับ ก็เป็น แม้กระทั่ง สาระดีๆนะครับ เคล็ดลับเกี่ยวกับการออกกำลังกายต่างๆ ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำเดือนนะครับ คลิปวิดีโอนะครับ ต่างๆ เราก็จะลงเอาไว้ให้ความรู้ ในเว็บไซต์ของกศนตำบลมะขามนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเกี่ยวกับโครงสร้างของบุคลากรของกศนอำเภอมะขามนะครับ ก็จะมีสร้างของ ผู้บริหารต่างๆนะครับ แล้วก็ ส่วน มุมซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ การพูด คุยกับครูนะครับ คือการ แอดไลน์ แอดเฟซเข้ามานะครับ เข้ามาหาครู มานะครับ มาพูดคุยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นส่วนของ นักศึกษานะครับ ในเรื่องของแบบฝึกหัดต่างๆนะครับ แบบฝึกหัด หนังสือเรียนต่างๆนะครับสำหรับนักศึกษากศนตำบลมะขาม หรือนักศึกษาอื่นๆที่ต้องการ มาดูหนังสือนะครับ ก็จะอยู่ในเว็บไซต์ของกศน ตำบลมะขามทั้งหมดเลยครับ นะครับ ผมก็ขอจบการแนะนำเว็บไซต์กศนตำบลมะขามเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ